สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณลุงชื่ออะไรคะ
ผมชื่อ วรเทพอินทรักษ์นะครับ หรือเรียกง่ายว่าพ่อน้องโอปอ
พ่อน้องโอปอนะคะ
ครับอืม
ค่ะ คือเราจะเห็นว่าอยู่บ้านคุณลุงนะคะคือจัดสรรปันส่วนไปอย่างดีเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ก็คือมีพืช
ครับ
มีผลไม้ มีอะไรทุกอย่าง ก็เลยจะมาสัมภาษณ์คุณลุงนะคะ
ครับครับมีทุกอย่าง
คุณลุงแนะนำเลยดีกว่าค่ะว่าคุณลุงปลูกอะไรบ้างค่ะ
อ๋อขั้นแรกก็มีมะขามยักษ์นะครับ นี่เป็นมะขามยักษ์พันธุ์ใหม่ล่าสุด เพิ่ง เพิ่งเอามาปลูกเนี่ยแหละครับเนี่ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งได้ผล
ใช้เวลากี่ปีคะ
สำหรับมะขามยักษ์
ค่ะใช้เวลากี่ปี
มะขามยักษ์เวลานี้ใช้เวลาแค่สามปีเองครับสามปี
สามป
ได้ผลีละ
ค่ะ แล้ว คุณลุงได้เอาไปขายสักครั้งไหมคะ เคยเก็บเกี่ยวไปขายหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
ยังครับยังยังตัวนี้เพิ่ง เพิ่งได้ผลผลิตปีปีแรกนี่ปีที่สาม้
โอ โอ้โห เห็นผลเลยนะคะโอ้โห
ปีที่ปลานี่ เนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่
หนึ่งไร่
เนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่นะคะ
สำหรับบ่อปลา
ค่ะ แล้วคุณลุงเลี้ยงปลาอะไรบ้างคะ
ในบ่อปลาก็มีพวกปลานิลปลาตะเพียน
มีปลานิลปลาตะเพียน ค่ะ แล้วคุณลุงได้เอาไปขายไหมคะ
อ่า อันนี้ก็ปลาตะนิลปลาตะเพียนก็เอาไปขายอยู่มั่งนะ
ค่ะก็คือ
ขาย เอา
แบ่งเก็บไว้กินบ้างขายบ้างอ๋อ
แบ่ง เก็บไว้กินมั่งขายขายมั่งอืม
ค่ะ
แล้วก็มีพื้นที่นาทั้งหมด
ค่ะ พื้นที่นาประมาณกี่ไร่คะ
พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดสิบห้าไร่นะฮะ
สิบห้าไร่นะคะ สิบห้าไร่
ทั้งหมดสิบห้าไร่ไป
ก็คือ
ทำเป็นพื้นนา
ค่ะ
แปดไร่
พื้นนาแปดไร่ค่ะ
มาทำบ่อปลาหนึ่งไร่
บ่อปลาหนึ่งไร่
มา
ค่ะ
ไว้พื้นที่ปลูกสร้างนี่สามไร่
ที่ปลูกสร้างอีกสามไร่นะคะ
ครับ แล้วก็ไร่ชะอมหนึ่งไร่
ค่ะ ไร่ชะอมหนึ่งไร่
อืมแล้วก็ ตอนนี้ที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือปลูกมะน้ำ
อ๋อ
ปลูกน้ำของมะน้ำญี่ปุ่น
น้ำเต้า
เป็น
น้ำไม่ใช่น้ำเต้านะเป็น ก็เป็นมะน้ำน้ำญี่ปุ่นลูกประมาณสักยี่สิบกิโลขึ้น
โหลูกยี่สิบกิโลขึ้น
เป็นลูกใหญ่นะแต่กำลังกำลังจะให้ผลผลิตนะตอนนี้
กำลังให้ผลผลิตนะคะ แล้วคุณลุงได้เอาไปขายบ้างไหมคะที่
ไอตัวนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งเขาเพิ่งมาทดลองปลูกที่เมืองไทยนะครับตอนนี้เป็นเป็น
อ๋อเพิ่งมาทดลองปลูกที่เมืองไทย
เป็นพืชใหม่ที่มาส่งมาจากญี่ปุ่นเลย
พืชใหม่ส่งมาจากญี่ปุ่นแล้วเอามาปลูกที่สวนคุณลุงด้วย
อ่าอ่าอ่ามาปลูกที่นี่เป็นพืชใหม่เพิ่งมาเพิ่งมาจากญี่ปุ่นเอามาปลูกที่เมืองไทย
โอ้ กำลังจะได้ผลผลิตด้วย
กำลังจะได้ผลผลิต
ค่ะ
ที่เขาบอกว่า ตังที่ทางญี่ปุ่นเขาบอกมาไร่หนึ่งแล้วตกประมาณแปดหมื่นบาทขึ้น
โอ
ที่ทดลองทำอยู่นี่ก็หนึ่งไร่
้ ที่ทดลองอยู่เนี่ยหนึ่งไร่
หนึ่งไร่
โอ้โหค่ะ
แล้ว ลุงก็มีสวนชะอมอีกแปลงหนึ่ง
ค่ะ
แต่ยังไม่ไม่ได้อยู่ที่นี่นะอยู่ที่อยู่อีกที่หนึ่ง
อยู่อีกที่หนึ่งนะคะ
มีแปลงชะอมนี่วันหนึ่งก็ตกวันละประมาณพันสองร้อยบาทขึ้น
พันสองร้อยบาทวันวันหนึ่งนะคะ
ต่ำๆ
เก็บไปขายส่งตลาด
ไปเก็บไปส่งตลาด ตอนเช้า
ค่ะ ส่งตลาดตอนเช้านะคะ
ตลาดเช้า
จะเห็นได้ว่าคุณคุณอยู่ที่บ้านคุณลุงก็คือมีครบทุกอย่างนะคะ
มีเอ่อมีทุกอย่างมีมะม่วงมีลำไยมีมะขาม
ค่ะ มะม่วงลำไย ค่ะ
มีที่นามี
ค่ะ
อะไรอีก
ก็คือเป็นผลพืชผักผลไม้มีทุกอย่างทั้งหมดก็คือคุณลุงทำเองค่ะ
อ่ามีทุกอย่าง ทำเอง
แล้วก็ไม่ต้องไปซื้อจากไหนเลยก็คือ
อ่าไม่ได้ไม่ได้ซื้อจากไหนเลยนะครับอ่า
ค่ะ โอ้โห เยี่ยมมากนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณลุงมากนะคะ ที่มาให้ความรู้กับพวกหนูวันนี้ด้วยค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่แปลงผักของคุณลุงเขานะคะ คือคุณลุงเขาจะปลูกผักกินเองนะคะ คือคุณลุงเขาบอกว่าถ้าไปซื้อผักอยู่ที่ตลาดจะไม่ค่อยมั่นใจว่าปลอดภัยหรือเปล่า เขาปลูกกินเองก็จะมีนี่ค่ะ จะมีหอมแป้นนะคะ สลัด ดูใบอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ ก็คือ ปลอดสารพิษ ปลอดสารพิษเป็นอย่างยิ่งนะคะ หวานด้วยค่ะ กิน กินแล้วหวานนะคะ คือคุณลุงเขาจะมีปลูก ผักชีนะคะ หอมป้อมคะน้า
ผักกาด
ใช่ค่ะ ผักกาดก็มีค่ะ
ผักกาดผักบุ้ง
ผักบุ้งก็คือมีครบ คุณลุงเขาจะไม่ไปซื้อนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเดินเข้ามานะคะ เราก็จะเจอต้นมะพร้าว ส้มโอลำไยมีครบทุกอย่างเลยค่ะ อย่างที่คุณลุงเขาบอกไว้นะคะ ว่าคุณลุงเขาปลูกทุกอย่าง ส่วนของคุณลุงเขาไม่ใช่มีแค่นี้นะคะ อยู่ข้างนอกก็มีอีก ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยนะคะ กล้วย ตอนนี้อาจจะแห้งบ้างนะคะ นี่ค่ะ เราก็มาอยู่ที่สวนชะอมแล้วนะคะ ที่คุณลุงบอกว่าพื้นที่ปลูกสวนชะอมนะคะ เป็นหย่อมๆนี่ค่ะ ก็คือมันจะมีสวนใหญ่ของลุงเขาอยู่ แต่นี่ก็คือเราแค่มาดูตรงที่ลุงเขาปลูกไว้หลังบ้านนะคะ สวนของคุณลุงเขาจะปลูก อีกหนึ่งไร่นะคะ อยู่ที่สวนใหญ่แล้วก็รายได้นะคะ ประมาณ สามถึงสี่พันนะคะ ค่ะ ก็คือลุงเขาจะปลูกส่งตลาดนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ที่เราเห็นนะคะก็คือต้นสับปะรดนะคะ คุณลุงเขามีไว้ครบทุกอย่างจริง ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นสับปะรดคุณลุงก็จะปลูกเรียงกันไว้อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็มีมะละกอนะคะ มะละกอเอาไว้ตำนะ เอาไว้กินสุกด้วยนะคะ จากที่เรามองไปก็จะเห็นต้นมะละกอมีทุกจุดค่ะ มีทุก ต้นในพื้นที่ของคุณลุงเขา แล้วก็ตรงที่เรามองมานะคะ ตรงนี้เป็นจุดสนใจของดิฉันเลยค่ะส้มค่ะ จะขโมยคุณลุงเขาสักลูกสองลูก นะคะ จะขโมยไปกินค่ะ ก็คือ มันก็เป็นไฮไลท์เล็ก ๆ น้อยๆของเรานะคะ ตรงนี้ที่เรามองเห็นก็จะเป็น ต้น มังกรนะคะมังกรค่ะ แก้วมังกรค่ะ <laughs> แก้วมังกรนะคะ แล้วพอมันออกลูกมา มันจะน่ากินมากเลยค่ะ ตอนนี้เรายังไม่เห็นลูกมันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้อะไรหลาย ๆ อย่างจากคุณลุงมากนะคะ จากส่วนของคุณลุง ซึ่งมีครบทุกอย่างค่ะทำให้เราได้รู้ว่า ถ้าเราจะนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็ ทำตามคุณลุงที่เขาบอกหรือว่าที่คุณลุงบอกไว้นะคะ เราก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ นำไป ทำสวนเป็นของตัวเองก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ ขอขอบคุณนะคะ สถานที่สวยๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณคุณลุงนะคะ ที่อำนวยความสะดวกให้กับพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
จะทำทุกๆทาง มันทำให้ฉันนั้นรู้ดีว่า จะเป็นเช่นไร แม้เธอจะหนีไปไม่สำคัญแค่เพียงเธอมองมาที่ฉัน เท่านั้น